อันนี้นกอย่างครับ
นกอาดิน
นกเพนกวิน อันนี้เนาะ
นกอาดิน
อันนี้เนาะ <laughs> สมาธิ
อันนั้นอันนั้นนี่คือเสือ
เอาเร็วคือปีธดาสอน
เสือ
อ่ะโอ้ยแม่อยากพูดจังเลย อันนี้ตัวอย่างนออันนี้สัตว์อย่างนอนี่อู้อันนี้อะไรครับ
เอ็โบ
ฮิปโปอย่าง
เอเอโบโลมัน
<laughs> อันนี้เนาะ
เยียบ
อันนี้เนาะ
หมาจิ้งจอก
นี่เนาะ
ตั้ง
โอ้เก่งอะตบมือหน่อย อันนี้เนาะครับ
แอะ
แอะทำไมอันนี้เนาะ นี่นี่นี่มือแม่นี่แอะอันนี้
เรา
เตาอันนี้เนาะ
แม่
เป็ดอันนี้เนาะ
แอะ
แกะเอาตบมือเอาตอนนี้อะไรครับ
อีเอ
ผีแออันนี้เนาะครับ
แอะ
ไม่ใช่หมีอะไรนี่
หมีแพนด้า
เออเอาลุกขึ้นมาดูเห็นลุกขึ้นมาดูก่อนเร็วเร็วเร็วเอาลุกขึ้นมาดูจะจบแล้วเร็วจะจบแล้ว
อันนั้นอันนั้นคือเขาว่าหมีมาได้ก็ได้
เอาลูกอันนี้เนาะนี่ตัวยังนี่อุ้ยอันนี้แม่บอกฮู้จักเนาะถ้าดาวนี่ตัวยังนี่
เออพี่ก็บอกคุณจักนี่
ไม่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 โบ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 รังอา
แมงมุมอันนี้ลูก
แม่แม่โบโบระไก่
อันนี้เนาะครับ อันนี้ตัวยัง
เราก็แกจะ
อันนี้ตัวอะไรครับ
เออตุ๊กแกกัน
พวก
อันน่ะเออตุ๊กแกกัน
มีก็ มีก็ครับ
มามี
บ่มี
มามี
บ่มีมีแต่อะยัง
ลูก
นกแพนยัง
อันดินมา
โอ๊ยแล้วอันนี้แม่บอกฮู้จักอันนี้ตัวยังนี่
ยิง
ลิงนี่เนาะ
บัว
วัวนี่เนาะโอ้อันนี้ตัวยังเนาะ
พี่ก็รู้จักนะ
อาณัฐอาณัฐบอกปีท่าดาวนี่ตัวยังนี่ครับ นี่ตัวยังนี่ปีท่าดาวบอกฮู้จักนี่
ฮะ
นี่แน่ไม่นี่ตัวยัง
นี่
นี่แน่
นี่
มาละ
มาไหน
มาลายนี่เนาะ
หมี
หมี
หมีโอเก่งโอ้อันนี้ตัวอะไรครับ
อูด
อูดอันนี้เนาะ
มา
ม้านี่เนาะ
อีอัง
กินของ
กิงของโอเก่งจังเลยนี่เนาะ
ยาใจ
กระต่ายโอ้โหอันนี้ตัวอะไรครับ
โดเอ
จอเออ้าวอันนี้ตัวยังเนาะเอาจะจบแล้วตัวอะไรครับ
หนู
งูอันนี้นะครับ
เด็ก
จิงโจ้อันนี้นะครับ อันนี้นี่ตัวยังเนาะ
แม่
แม้อันนี้นะครับ
ตา
อะยังก็
หนู
ตัวยังนี่
หนู
กวาง
แม่หนูหนู
โอ้งูอู้งูกัดมือนะอุ้ยเอาปรบมือให้ตัวเองนะคะ